รูปของท่านก็จะเข้าไปโชว์อยู่ในลิฟต์ กลม ใช่ไหมครับท่านพีโอ <laughs> นะครับติดในลิฟต์นะครับไม่ใช่หน้าลิฟต์ในลิฟต์เลยฮะ
สวัสดีครับ ผม อยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ สารดีนะครับ ก็ ข้อมูลก็จะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้จะมาเรื่องของ กรอกข้อมูลก่อนนะครับ ของเราจะทำไว้ 15 คนนะครับ โดยข้อกำหนดของเราจะมีอยู่ 11 ข้อ นะครับ ผลที่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องบอกอะไรมากนะครับ คล้ายๆกัน นะครับ ของเราทำเป็นถั่วเฉลี่ยทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีเรื่องของการลดค่าลง ดูตัวสุดท้ายเลยดีกว่านะครับ นะครับ นี้จะเป็นผลสรุปของทั้ง 15 คนนะครับ อันนี้จะเป็นรายคนนะครับ ค่าก็ถั่วเฉลี่ยก็จะ ถั่วเท่ากันนะครับ ส่วนค่าเบี่ยงเบนก็จะประมาณ 1 นะครับ ค่าเฉลี่ยประมาณ 3 กว่าๆนะครับ ประมาณ 3.27 3.73 ช่วงนี้นะครับ ส่วนผลการวิเคราะห์คะแนนรวมก็จะได้ 640 นะครับสำหรับ 15 คนนะครับ ค่าเฉลี่ยก็ประมาณ 3.88 ส่วนค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานก็จะ 0.66 นะครับ ค่า CV ก็ 16.94 นะครับ แต่ผลของผมก็จะเป็นมาก นะครับ มีอะไรสงสัยไหมครับ
มีไหมครับ
อย่าสงสัยมากนะครับ
โอเคครับถ้าไม่มีขอบคุณมากครับเสียงปรบมือหน่อยครับ